สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้มาพบกับวินดี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่มีกล่องพรีเมียมเข้ามาใหม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาทำคลิปสุ่มกล่องพรีเมียมนั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะคะก็คือกล่องพรีเมียมที่เข้ามาใหม่ ก็จะมีการันตีทั้งหมด3รอบเนาะ จะเป็นรอบของ ใบที่5นะคะ ใบที่15 แล้วก็ใบที่25นั่นเอง รอบนี้นะคะก็จะเป็นธีมเจ้าน้องกระต่าย ว้า น่ารักมากๆเลย ดูชุดสิ มีฮูด้วยนะคะชุดนี้ จะกินปืนเป็นสกาแอลนะคะ ตรงนี้สีชมพู ว้าว ชมพูฟุ้งฟิ้ง วิ วิ วิมีแครอทด้วย แล้วก็มีกระเป๋า เอ๊ะ ปลาเก่าหรือเปล่า หุย กระเป๋าน่ารักมากเลยอะ หุย โอ้ย โอ้ย ทุกคนดูกระเป๋าสิ ว้าว โห กระเป๋าเหมือนสตรอเบอรี่เลย แล้วก็มีเจ้ามอเตอร์ไซค์3ล้อนะคะตรงนี้ เป็นธีมกระต่ายจริงจังเลยดูสิ มอเตอร์ไซค์มีหางสีชมพูด้วย และเรายังมีสกินหมวกด้วยนะคะตรงนี้ ไหนดูสิ โอ้ย โอ้ย เกินปุยมุยอ่ะ ทำไมน่ารักจังเลย ว้า โอ้ย น่ารักมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นชุดบันนี่เมดนะคะ มีความน่ารักบวกกับความเซ็กซี่ด้วยแหละ อุ้ย หมวกกระต่ายหูยาว อุ้ย เหมือนหมวกหูกระดิกเลยอะทุกคน แล้วก็มีเจ้าลูกระเบิดนะคะ เป็นระเบิดมืออีสเตอร์นั่นเอง ปกติอะ skin ระเบิดมันจะกลมๆใช่ไหม อันนี้ไม่ไง อันนี้วงรีมาเลย <laughs> เป็นรูปไข่นั่นเองนะคะ ไข่อีสเตอร์นั่นเอง ยังคงมี VSS สีชมพูแล้วก็เจ้ากระทะ อุ้ยแต่กระทะน่ารักมากเลยอะดูดิ ว้าว โอ้ยกระทะน่ารักจัง โอ้ย ไม่เป็นไรเราดูของระดับลงมาอีกนิดนึงนะคะตรงนี้ เป็นแยกชายหญิงเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปจัดการคูปองกันก่อนดีกว่า สายฟรีอย่างเรานะ ก็ต้องมาเลือกทำแบบนี้อยู่แล้ว <laughs> ก็จะมีคูปองกล่องพรีเมียมทั้งหมด 40 ใบนะคะ แต่ว่าเราจะสุ่มเอาการันตีก่อนเนาะ จะดูตามว่า เอ้ย การันตีเนี่ยมันคุ้มไหม ถ้าการันตีดูก็ได้ของเยอะ เดี๋ยวเราค่อยสุ่มทีละ10ใบเพิ่มไปละกัน ไปกันเลย มา เราจะกดทีละใบก่อนนะคะตรงนี้ ดูซิว่าจะเกลือแค่ไหน แล้วนะ โลกแห่งความเกลือ ไปกันต่อค่ะ อ๋อ มา ใบต่อไป อ๋อ ใบที่4เนาะ โอ้โห ทุกคน สงสัยคนไม่มีดวงอย่างเราเนี่ย ต้องรอแค่การันตีอย่างเดียวแล้วมั้งเนี่ย จำไว้นะ ถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีดวงอะ ดวงไม่ดีอะ สุ่มแค่เอาการันตีก็พอนะ มา ใบนี้เป็นการันตีนะคะ อ๋อ ได้ VSS ค่ะทุกคน เจ้า VSS สีชมพู โอเค มา ต่อไปจะกด10ใบแล้วนะคะ โอ้โห อ้าว โอ้ย ได้ที่คาดผม น่ารัก <laughs> ทุกคน เราได้ที่คาดผม เราได้กระทะ อุ้ย กระทะน่ารักมากเลย โอ้ย รู้สึกว่าแค่ได้ของที่อยากได้ก็ แฮปปี้มากๆเลยนะ ตรงนี้ มาต่อค่ะ อีก10ใบ ดูซิว่าจะได้มากกว่า3ชิ้นไหม 3ชิ้นก็คือในการันตีเนาะ เราจะได้การันตีทั้งหมด3ชิ้นนะคะ ตรงนี้ ถ้าครบ25ใบ ถ้าเราได้มากกว่า3ชิ้น ก็ถือว่าโอเคนะ เฉพาะของสีชมพู แต่เมื่อกี้ได้กระทะมาก็ดีใจมากเลยนะ ไปกันต่อค่ะ รอบการันตีที่25ใบ อ๋อ โอ้ย ได้จะกินกระเป๋ามา ได้น้อนกระเป๋ามา น้อนกระเป๋าน่ารัก เฮ้ย โอ้ย แต่เราไม่มีดวงจริงนะเนี่ย เราได้แค่3ชิ้นเป๊ะๆเลยนะ เราได้เป็น VSS นะคะ แล้วก็คาดผม แล้วก็กระเป๋านั่นเอง มา เราจะลอง คนไม่มีดวงอย่างเราเนี่ย ต้องลองแล้วใช่ไหม อีกสักรอบไป อันนี้คือไม่มีการันตีนะคะทุกคน โอ้โห เงียบกิ๊บเลย โอ้โห เดือจริงจังเลย เกินปุยมุยอ่ะ เศร้าเลย ไม่เป็นไร คนมาไม่ดวงไง ไป เดี๋ยวเรามาลองใส่ของที่เราได้มากัน ดูสิ อุ้ย ค่าผมหูกระต่าย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วยังมีอะไรนะ เราได้กระเป๋ามาเนาะ ได้ปลาเก๋ามา ดูปลาเก๋าเราซะก่อน นี่ ดูกับปลาเก๋า ปลาเก๋า ว้าว ปลาเก๋าเราน่ารักมากเลย ดูสิ เราได้อะไรอีกนะ เราได้รองเท้า ไม่สิ อ๋อ เราได้สกินปืน VSS ไง นี่ ฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว แต่เรามาแต่งตัวให้เข้ากับ เฮ้ย ก็ เราได้กระทะมาด้วยนี่นะ เราลืมกระทะได้อย่างไงนะ นี่ เรามาแต่งตัวให้เข้ากับสิ่งที่เรามีก่อน นี่ไง เรามีชุดกระต่ายอยู่นะ เอากระต่ายนี้ไปก่อนแล้วกัน กระต่ายนั้นเราไม่ได้อะ โอเค <laughs> ก็ขอบคุณแวะมาดูดิสุ่มเกลือนะคะ <laughs> ขอบคุณมากเลย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย